มีเว้ย กำลังจะลงเขานะครับผม
เดี๋ยว
ขาขึ้นนี่เราไม่สู้นะขาลงเราได้อยู่
ถูกต้อง
ต้องลองดูกันต่อไป
มองไม่เห็นเลย
นะฮะ แงนิดนึงเชีย ไปครับไปครับไปครับ ใครขึ้นใครลงช้ากว่าผมไม่มีก็ไม่มีรูปนะ ขาขึ้นเนี่ยหัวแตกขาลงอ่ะพริ้ว